CUTE CUTE Q Q yeah Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
CUTE CUTE Family Club รวมพลคนน่ารัก
CUTE CUTE Q Q yeah Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กัน
สวัสดีครับน้องๆ พี่คิวคิวมาแล้วครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CUTE CUTE Family Club รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์9โมงเช้าเราเจอกันที่หน้าจอช่องอมรินทร์ทีวี 34 นะครับ รายการของเราจะพาน้องๆทุกคนทั้งที่อยู่ที่นี่กับเรา และน้องๆที่นั่งดูพี่คิวคิวอยู่หน้าจอตอนนี้ มาสนุกกับการแกะกล่องของเล่น และเรียนรู้วิธีการเล่นของเล่นที่ถูกต้องไปด้วยกันนะครับทุกคน อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันตรุษจีนแล้ว ตุงแช่ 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 มีใครแถวนี้รออั่งเปาจากพี่คิวคิวกันบ้างไหมเอ่ยฮันแน่ งั้นรอได้เลยครับ วันนี้พี่คิวคิวจะมาแจกอั่งเปาของเล่น และความสนุกให้กับน้องๆทุกคนเลย วันนี้พี่คิวคิวมาพร้อมกับน้องๆ ทั้งอาตีอาหมวย น่ารักกันทั้งนั้นเลย มาสนุกไปด้วยกัน และไปพบกับเพื่อนๆ ทั้ง 4 คนเลยจ้า
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ โดต้า แล้วคนนี้ชื่ออะไรพึ่งพา แล้วคนนั้นชื่ออะไร เอย่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อยูกิค่ะ ชื่อจริงหนูชื่อเด็กหญิงอาราดาบุญกิติพรค่ะ และหนูอายุ6 ขวบ ความฝันหนูอยากเป็นดาราค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออาชิรยาสุวรรณหงษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเอย่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องโดต้า จำผมไอรอนแมน เวลาหนูจะกลับบ้านหนูใช้เครื่องหุ่นยนต์ไอรอนแมนห่อกลับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวพรกิติยานันท์หนูอายุ 5 ปี หนูอยู่โรงเรียนดาราค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงไก่คุกคุกไก่ให้พี่ฟังนะคะ ไก่คุกคุกไก่เดียมน่วมมาตกไก่ไม่มีนมให้ลูกกิน แต่งตัวเป็นอาหมวยค่ะ
อาหมวยเขาดูกันที่อะไรอ่ะ
ที่ตาค่ะ
ตาเป็นยังไงลูก
ตาสวย
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไร
นินจานินจามีทั้งใส่ชุดสีดำแล้วก็ใส่ชุดสีแดง มีความสามารถพิเศษวิ่งไว หายตัวได้ไว หนูเอามาจากการ์ตูน
เอย่าวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรลูก
ตรุษจีนค่ะ มันเป็นชุดตรุษจีนที่ดอกไม้
มังกรป่ะครับ
ไม่ใช่ มันคือหมู
หมูนำโชคหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ หมูธรรมดา รู้จักค่ะ
ตรุษจีนเป็นยังไงลูก
ตรุษจีน เป็นสีแดงค่ะ แดงปี๊ด ได้อั่งเปาค่ะ ได้จากคุณน้าคุณอาค่ะ ชอบค่ะ ชอบเพราะว่าได้อั่งเปาเยอะเยอะวันตรุษจีนก็จะเป็น แบบ วันตรุษจีน ใส่ชุด สี แดง พญานาคเป็นพญานาคสีเหลืองๆแล้วก็มีสีแดง
ที่บ้านยูกิมีตรุษจีนไหมคะ
มีค่ะ
ยูกิชอบไหมเพราะอะไร
ชอบเพราะหนูจะได้อั่งเปาเยอะๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่อากงโตแปะอากงค่ะ บ้านจัดที่วันคริสต์มาสมันไม่มีอะไรเลย ใครดื้อที่สุด ใช่คนนี้ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ฉันนะหนูคือเด็กดี ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ ไม่ดื้อไม่โซน ไม่เกเร ของเล่นสโนไวท์ค่ะตุ๊กตาสโนไวท์ค่ะเขาเป็นคนที่สวยแล้วเขาก็เป็นคนที่ดีแล้วเขาเป็นคนที่ไม่เคยเหงาเลยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเมตตาค่ะ
แล้ววันนี้ยูกิอยากได้อะไรคะ
อยากจะได้ตุ๊กตาสโนไวท์ค่ะ
ได้อีกตัวเลยเหรอ
ได้อีกตัว
เอาไปเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะบอกว่าจะตั้งชื่อให้นะเดี๋ยวจะให้วิ่งไล่จับนะแล้วหนูก็จะวิ่งกับตุ๊กตาค่ะแต่ที่หนูรักที่สุดคืออีกัวน่า บ้านหนูเป็นสวนสัตว์เลยบ้านหนูเป็น Animal Zoo เลยหนูมีไก่งวง มีไก่ชน มีหมู มีเป็ด มีเพนกวิน ว้าว ชอบของเล่นที่พอหนูเดินไปที่โรงเรียนแล้วอยู่ดีๆมันก็เดินตามเหมือนมันเป็นของแมวสีดำๆอยากได้ตุ๊กตากระต่ายค่ะเพราะว่าหนูมีตุ๊กตาอยู่2 ตัว หนูอยากให้มันมีเพิ่มค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาอ้อนคุณแม่ซื้อของเล่นอ้อนยังไง
คุณแม่คะหนูขอของเล่นได้ไหมคะ นะ คุณแม่
เหรอคุณแม่ดุยังไงอะ
โดต้า หยุดนะ วันนี้ ต้องอาบน้ำนอน
รีบไปอาบน้ำเลยเปล่า
ไม่ เพราะหนูชอบดูการ์ตูน หนูดูร้อยเรื่องเลยคุณแม่สวยค่ะและคุณแม่ก็ปกป้องหนูค่ะและคุณแม่ก็ดูแลหนูค่ะไม่ดุค่ะ
แล้วเขาสอนไหมคะ
สอนค่ะ
ชอบสอนเรื่องอะไร
สอนเรื่องมารยาทค่ะ เช่นเป็นคนดีค่ะยิ้มหวาน แล้วก็ขอบคุณขอโทษ สวัสดีจะขอบคุณเวลาคนให้ของค่ะขอโทษเวลา ไม่ได้ตั้งใจค่ะอย่างเช่นไปชนเพื่อนค่ะรักคุณพ่อคุณแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
คุณแม่ใจดีไหม
ใจดี ซื้อแต่ของดีๆแต่คุณแม่ไม่ได้กินเพราะว่าคุณแม่ยอมเสียสละให้หนู เสียสละกับข้าวแล้วก็ อาหารบางทีแม่ก็นอนกอดหนูบางทีหนูก็นอนกอดแม่ หนูว่าหนูยอมนอนกลนเพราะจริงๆแม่นอนกลนแต่หนูว่าหนูอยากเป็นคนที่นอนกลน รักเท่าภูเขาโลก
น้องๆพร้อมที่จะจับลูกบอลสีกันไหมเอ่ย ใครจะเป็นคนจับคนแรกเนี่ย
หนู
จับลงไปเลยครับน้องเอย่า
ได้สีฟ้า
ได้สีฟ้าถือเอาไว้นะ คนที่สองจับเลยครับ น้องยูกิได้สี ม่วง โอเคและน้องพึ่งพาได้สี อะไร สีชมพูและน้องโดต้าสุดหล่อของเราจะได้สีอะไรนะ สีเขียวครับผ
ยืนตรงนี้หนูได้สีเขียวหนูได้สีฟ้า
ม
ได้สีม่วงหนูได้สีชมพู
แล้วช่วงหน้านะครับเราก็จะไปเปิดกล่องของขวัญตามสีที่น้องๆจับได้ส่วนตอนนี้ไปพักกันสักครู่นะครับคิว